ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมา หัดปลูกนะครับ ผักแขยงนะครับ หรืออีอมนะครับ ซื้อมา จากร้าน ขายต้นไม้นะครับ ก็เห็นเขาเพาะอยู่นะครับ แต่ไม่ได้ปลูกนะครับ เอามาก็ไว้นานนะครับ เป็นกระยายสีขาวนะครับ ซึ่ง ปลูกได้ทั้งปีนะครับ ผักผักอีอมนี้นะครับ ส่วนรสชาตินะครับ อร่อยเหมือน เป็นยายสีส้มนะครับที่ เห็นอยู่ตามธรรมชาติบ้านเราหรือเปล่า แต่ว่าบางท่านบอกว่าไม่ค่อยอร่อยนะครับ เพราะรสชาติอาจจะไม่เหมือนนะครับ ตัวนี้เป็นผักแขยงสีขาวนะครับ ผักแขยงนี้เป็นที่นิยมปลูกโดยทั่วไปนะครับ สามารถ นำไปแกงนะครับกับ ปลานะครับ ได้นะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า รสชาติจะไม่ค่อยอร่อยเหมือนผักแขยงที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ที่เกิดตามบ้านเรานะครับ อันนั้นเป็นสีส้มนะครับ ดอกจะเป็นสีส้มนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ปลูกได้ทั้งปีนะครับ ถ้าหากว่าจะเกิดดอกก็ให้ตัดดอกออกนะครับ ตัวนี้เรียกว่าผักแขยงสีขาวนะครับ ส่วนแถวที่เกิดแถวบ้านนะครับ บ้านเรานะครับ เป็นผักแขยงสีส้มนะครับ โดยมากดอกจะเป็นสีส้มนะครับ พี่น้องนะครับ อันนี้มาปลูกผักแขยงสีขาวนะครับ เพื่อ จะไว้ใส่แกงนะครับ แต่รสชาติอาจจะไม่ไม่เหมือนผักแดงที่เกิดตามธรรมชาตินะครับ ก็จะมีปุ๋ยคอกนะครับ กระถางนี้เป็นกระถางพลาสติกนะพี่น้องนะครับ ซื้อ จาก ร้าน ยี่สิบบาทนะครับ ตัวไม่กี่บาทนะครับ สิบกว่าบาทนะครับพี่น้องนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ท่านสามารถเอาไปปลูกกับครุเก่าก็ได้นะครับ ที่ครุที่ เสียแล้วนะครับ หรือว่าไม่ใช้นะครับ สามารถเอาไป ปุ๋ยใส่แล้วก็เอาดินที่ เขาขายในถุงนะครับ ใส่ก็ได้นะครับ ปลูกเพื่อ ประดับความสวยงามนะครับ ใส่กระถางแบบนี้นะครับ สามารถโยกย้ายไปไหนได้นะครับ หากเราปลูกกับดินนะครับ ก็ ดูแลรักษายากนะครับ พี่น้องนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ปลูกผักแขยงนะครับ เป็นผักแขยงสีขาวนะครับพี่น้องนะครับ แล้วท่านอ้าวตัวนี้มาจากไหนเนาะ มากินน้ำ โอ้ สุนัขสองตัวนะครับ ตัวขาวกับตัวนี้นะครับ นี่ตัวตัวขาวนะกินน้ำ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวจะพาถ่ายให้ดูนะครับ นี่เป็นผักแขยงสีขาวนะครับที่เป็นที่ออกนะครับ โตแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ